สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับวันนี้เป็นวันที่เรา ระลึกถึงหรือว่าฉลองแม่พระแห่งฟาติมานะครับก็เป็น สถานที่ที่เรารู้จักคุ้นเคยและเราก็หลายๆคนก็ได้ไปแสวงบุญมาแล้วนะครับก็ เป็นเรื่องราวที่นำมาบอกกันอีกทีหนึ่งในวันนี้นะครับก็แม่พระประจักษ์ที่ฟาติมานั้นก็เป็นการประจักษ์ของพระแม่มารีต่อเด็กชาวโปรตุเกส สามคน คือลูเซียดูซันโตส ยาชินทาและฟรานซิสโกมาลโต รวมทั้งสิ้นหกครั้งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดที่เมืองฟาติมาประเทศโปรตุเกส เหตุการณ์นี้ทำให้แม่พระพระนางมารีได้รับสมญานว่าแม่พระแห่งฟาติมานะครับนี่ก็เกิดเป็นที่มาสรุปคร่าวๆมีการประวัติของการประจักษ์ของทูตสวรรค์ก็เป็นดังนี้บอกว่าในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ลูเซียดูซังโตสและยาชิงทาแล้วก็ฟรังซิสโกมาโตได้เห็นทูตสวรรค์ผู้อารักขาประเทศโปรตุเกส มาประจักษ์สามครั้งดังนี้ในฤดูใบไม้ผลิทูตสวรรค์ได้สอนเด็กทั้งสามให้สวดอ้อนวอนพระเจ้าให้อภัยบาปแก่ผู้ที่ไม่เชื่อพระองค์ ในฤดูร้อนทูตสวรรค์ ได้ ให้ เด็กสวดอ้อนวอนพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง ให้พวกคนบาปกลับใจและทำพลีกรรมเพื่อชดใช้บาปแทนคนเหล่านั้น ในฤดูใบไม้ร่วงทูตสวรรค์ สอนบทอธิษฐานอีกบทหนึ่งเพื่อขอชดใช้บาปแทนคนบาปและให้คนบาปได้กลับใจด้วยอำนาจของพระฤทัยของพระเยซู และดวงฤทัยอันนิรมนของพระแม่มารี สำหรับการประจักษ์ของแม่พระนะครับก็มีดังนี้ก็บอกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด พระนางมารีพรหมจารีได้ประจักษ์มาต่อเด็กทั้งสามคนดังที่ได้บอกไปแล้ว วันที่ สิบสาม พฤษภาคมขณะที่เด็กทั้งสามกำลังนำ แกะไปเลี้ยงในทุ่งก็พบสตรีคนหนึ่งปรากฏกายขึ้นพร้อมกับแสงสว่างจ้า เธอบอกเด็กๆว่าเธอมาจากสวรรค์ นัดหมายพวกเขาให้มาพบเธอทุกๆวันที่ สิบสาม จนถึงเดือนตุลาคมแล้วเธอจะบอกเด็กๆว่าเธอเป็นใครและให้เด็กทั้งสามทำพลีกรรมและรับความลำบากจากพระเจ้าเพื่อชดใช้บาปแทนคนบาป วันที่ สิบสาม มิถุนายนสตรีนั้นขอให้เด็กสวดสายพระคำบ่อยๆ ให้อธิษฐานขอให้พระเยซูยกโทษบาปของมนุษย์และช่วยเหลือวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในแดนชำระและบอกเรื่องบางอย่างให้เด็กทั้งสามเก็บไว้เป็นความลับ วันที่สิบสามกรกฎาคม สตรีนั้นย้ำให้เด็กๆสวดสายประคำทุกวันบอกเด็กๆว่าในเดือนตุลาคมนั้น เธอจะแสดงการอัศจรรย์ครั้งใหญ่ให้ทุกคนได้เชื่อและได้ทำพลีกรรมแทนคนบาป วันที่สิบสามสิงหาคม สตรีนั้นย้ำเตือนเด็กให้อธิษฐานและทำพลีกรรมมากๆเพราะวิญญาณทั้งหลาย หลายดวงนั้นต้องตกล่องลงนรกเพราะไม่มีคนอธิษฐานและทำพลีกรรมให้เขา วันที่สิบสามกันยายน ลูเซียขอให้สตรีนั้น ช่วยบำบัดโรคให้คนป่วยที่มาขอความช่วยเหลือเธอสตรีนั้นว่า จะช่วยให้หายได้เป็นบางคนเพราะพระเจ้าไม่พอพระทัย วันที่สิบสามตุลาคมมีคนมารอดูการอัศจรรย์เป็นจำนวนมาก ทางการคาดว่าเราประมาณ เจ็ดหมื่น คนเมื่อฝนหยุดตกสตรีนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าบอกว่าเธอคือมารดาแห่งสายประคำแม่พระ เตือนให้คริสตชนหยุดทำบาปหันมาสวดสายประคำและชดใช้โทษบาปของตนเอง แม่พระยังขอให้สร้างโบสถ์น้อยขึ้น ที่นี่หลังหนึ่ง เมื่อแม่พระหายลับไปแล้วดวงอาทิตย์ก็ปรากฏลักษณะแปลกประหลาดกลายเป็นสีเงินมองเห็นได้โดยไม่แสบตา แล้วเริ่มเคลื่อนเป็นวงกลมสลับเป็นสีต่างๆปรากฏ การนี้เกิดขึ้นนานนับสิบนาทีหลังกลับสู่สภาวะปกติผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์พบว่าเสื้อผ้าของตนแห้งสนิท และสะอาดปราศจากคราบโคลนที่เปื้อนในตอนแรก สำหรับพระศาสนจักรนะครับหลังจากที่มีการประจักษ์อย่างนี้เกิดขึ้น พระศาสนจักรหรือว่าการประจักษ์ของแม่พระฟาติมานั่นเอง ก็ได้ถูก มา ได้ถูกประกาศและก็ได้ถูก ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับใน แม่พระเสด็จเยี่ยมเยียนมนุษย์รวมทั้งการประจักษ์ทั้งสิบแห่ง พิมพ์ ในใน สมัยของเราเนี่ยในยุคของเราเนี่ยนะแม่พระประจักษ์มานะครับรวมไว้ในประวัติศาสตร์ก็สิบแห่งแต่สำหรับที่ฟาติมานี้ก็เป็นพิเศษ สำหรับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ในปีนั้นก็เป็นปีที่ แม่พระประจักษ์มาซึ่งก็ครบหนึ่งร้อยปีไปแล้วนะครับก็ปีนี้สองพันยี่สิบสามแล้วนะครับก็ครบร้อยร้อยกว่าปีไปแล้วสำหรับเด็กทั้งสามนั้นเมื่อเติบโตขึ้นมาก็เป็น ปัจจุบันก็เป็น ผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาบอกว่าเป็นนักบุญก็ได้ก็คือ ยาชินทามา ลูเซีย และก็ฟรังซิสโกทั้งสามคนนั้นก็ได้รับ พรเป็นพิเศษจากพระเจ้าจากพระมาโดยผ่านทางแม่พระ แล้วก็แม่พระประจักษ์มานั้นก็เตือนให้คริสตชนนั้นได้ ใช้โทษบาปได้ ทำความดีด้วยการใช้โทษบาปต่างๆแล้วก็เพื่อวิญญาณจะได้รอดพ้นจาก ความ ทุกข์ยากลำบากต่างๆหลังจากความตายนี่เป็นสิ่งที่แม่พระประจักษ์มาและปัจจุบันนี้เองที่โปรตุเกสที่ ฟาติมา มันก็มีคนไปแสวงบุญทุกๆวันนะครับมี การแห่แม่พระฟาติมาแล้วก็บรรดาคาทอลิกก็มีความเชื่อความศรัทธา แล้วก็ไปขอ แม่พระ ให้ช่วยในสิ่งต่างๆเราจะเห็นว่า บรรดาคาทอลิกนั้น ถือว่าแม่พระเป็น จะว่าคนกลางก็ได้เป็นผู้ที่ ใกล้ชิดพระเยซูเจ้ามากที่สุดแหละแล้วก็พระองค์ก็ ฟัง พระแม่มารีเนี่ยแม่พระเนี่ยมากที่สุดแล้ว ในประวัติศาสตร์ก็บอกแม่พระก็ประจักษ์มาไม่ใช่เฉพาะที่ฟาติมาที่เมืองลูร์ดที่ฝรั่งเศสด้วยนะฟาติมาที่โปรตุเกสและก็เมืองอื่นๆก็ยังมีอีกหลายๆแห่งนะครับแต่ว่าที่เรารู้จักมักคุ้นดีๆก็คือที่ฟาติมาและก็ที่เมืองลูร์ดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องก็เป็นวันเสาร์ซึ่งคริสตชนคาทอลิกก็ถือว่าวันเสาร์นั่นก็คือวัน ที่เราระลึกถึงพระแม่มารีก็วันนี้ขอให้เราได้ มีความเชื่อความวางใจและขอพระแม่มารีซึ่งระลึกถึงการประจักษ์มาที่ฟาติมานั้นจะได้ เสนอวิงวอนพระเป็นเจ้าเพื่อเราจะได้เข้มแข็งมั่นคงและเจริญชีวิตพร้อมที่จะ ทำหน้าที่ของเราอย่างดีนะเป็นบุตรพระเจ้าเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีของกันและกันอยู่ด้วยกันด้วยความรักและความเป็นหนึ่งเดียวกันขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด